อีโคคาร์ขวัญใจวัยรุ่นมาแล้วครับ คันนี้เลยครับ แนะนำเลยฮะ Suzuki Swift 1.2 GLX นะครับ คันนี้ได้ปี 2013 สภาพสวยใหม่กริบเลยครับ เลขไมล์80,000 เท่านั้นนะครับ คันนี้เลขไมล์80,000 เท่านั้นเองปี 13 ออปชั่นมาเต็มนะฮะ นี่ฮะ ดีไซน์สปอร์ตเลย แม็กขอบ 16 ได้ยางปี 22 เรียบร้อยนะครับ คันนี้ขวัญใจวัยรุ่นวัยทำงานเลยนะครับ นักศึกษาจบใหม่ ใครอยากได้นะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 เท่านั้นเอง รายได้ 12,000 บาทนะครับ ซื้อคนเดียวจบเลย คันนี้นะครับนี่ฮะภายในนะครับสวยๆ เบาะสไตล์สปอร์ตเลยครับ เบาะผ้าพรีเมียมสไตล์สปอร์ตฟูฟูตึงๆ สวยๆพวงมาลัยนะครับ เป็นแบบ multifunction นี่ครับสไตล์สปอร์ต 3 ก้านแอร์แบ็กคู่หน้ามีมาให้นะครับ เครื่องเล่น DVD มาตรฐานเดิมโรงงานเลย เกียร์ได้เป็นเกียร์ CVT สุดประหยัดเลยครับคันนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 เลยนะครับ เป็นแฮชแบ็ก5ประตูสุดคุ้มนะครับคันนี้เดินทางก็ได้ขนของก็ดี คันนี้ Swift ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับ คันนี้สวยคุ้มค่าราคาประหยัดนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 คันนี้เอาไปใช้กันครับนี่ฮะเบาะสวยๆ ตึงๆเลยนะครับนี่ฮะสวยๆ คุ้มๆ แบบนี้นะครับ ใครอยากได้ Swift นะครับคันนี้รายได้ 12,000 ขึ้นไป ซื้อคนเดียวจบเลยนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ รายละเอียดภายในคลิปห้ามพลาดเลยครับ สวัสดีครับพบกับผมวินเพชรยนต์รถมือ 2 ที่คุณมั่นใจ กลับมาวันนี้มาพร้อมความคุ้มค่าราคาประหยัดอีกเช่นเคยนะครับ ใครหาแฮชแบ็ก5ประตูคุ้มๆนะครับอีโคคาร์ที่เรียกได้ว่าได้รับความนิยมสูงสุด แต่งยังไงก็สวยแต่งยังไงก็เท่ อยู่ตรงหน้าคุณแล้วครับ ขอแนะนำ Suzuki Swift 1.2 GLX นะครับคันนี้ได้ปี 2013 เลขไมล์80,000 เท่านั้นนะครับ โอ้โห คุ้มค่าราคาประหยัดแน่นอนนะครับ คันนี้รถใหม่ป้ายแดง 600,000 กว่า วันนี้วินเพชรยนต์จัดให้เลยครับกับราคาพิเศษเพียง 239,000 บาทเท่านั้นนะครับ 239,000 บาทเท่านั้น คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 รายได้ 12,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยครับพ่อค้าแม่ขายพนักงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆ มีรายได้ประจำเงินเดือน 12,000 ขึ้นไปนะครับ เครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเลย เอาคันนี้ไปใช้กันครับ Suzuki Swift นะครับที่สุดของความคุ้มค่า ประหยัดน้ำมันด้วยราคาประหยัดกว่าป้ายแดงไปเกินครึ่งนี่เลยฮะใครหาอยู่นะครับ นักศึกษาจบใหม่นะครับวัยทำงานนะครับเพิ่งเริ่มทำงานอยากมีรถคันแรก เอาไว้ใช้นะครับคันนี้คุ้มค่าที่สุดเลย ราคาประหยัดด้วยนะครับเส้นสายรายละเอียดนะครับจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับคันนี้โฉมนี้นะครับเรียกว่าเป็นโฉมเรียกว่าเป็นคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ Suzuki Swift นะครับเปิดตัวครั้งแรกนะครับปี 2013 นะครับคันนี้นี่ฮะไฟหน้าแบบ Multi Reflector Style Sport เลยนะครับชุดไฟหรี่ไฟเลี้ยวในตัวครบชุดเลย ด้านล่างนะครับนี่ฮะได้มีเป็นสปอตไลท์ไฟตัดหมอกมาให้นะครับกระจังหน้าแบบ diamond cut อย่างนี้เลยครับนี่ฮะสวยๆโลโก้ Suzuki ชัดเจน โครเมียมไฟหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับหน้าตาของเจ้า Suzuki Swift คันนี้ 1.2 GLX นะครับปี 2013 นี่เลยฮะ สวยๆ เดิมๆ แบบนี้เลยนะครับ ใครหาอยู่เรารับประกันโครงสร้างด้วยนะครับ ซื้อรถกับวินเพชรยนต์ คุณจะได้แต่รถสวย คุณจะได้แต่รถสภาพเยี่ยมไม่ใช้นะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัวถังไม่มีตัดต่อ ไม่มีกลับสี เครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยน เล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ ไม่มีชำรุดสูญหายนะฮะ มั่นใจได้เลย 100%นะครับ เอารถสวยๆ ไปใช้กัน คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 รายได้ 12,000นะครับ โทรมาเลยครับ 064-826-7165 เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วย ทักมาคุยกันนะครับ ต่างจังหวัดนะครับ ไม่ต้องมาด้วยตัวเองก็ได้นะครับนี่ฮะดูคลิปนี้จบเหมือนมาดูด้วยตัวเองเลยนะครับ เรารีวิวให้อย่างละเอียดเลย add ไลน์ได้ด้วยนะครับ ทักไลน์มาคุยกัน ไปกันต่อเลยครับ ด้านล่างนะครับคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ 16 เนี่ยฮะสีบรอนซ์เงินสวยๆเลยนะครับ ได้ยางปี 22 แล้ว Continental ใช้อีกยาวๆ ดอกลึกๆเลยครับข้างด้านในนะครับนี่ฮะโช้คอัพต่างๆ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ซุ้มล้อนะครับรถไม่มีจมน้ำไม่มีโดนชนนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมๆนะครับ เดิมทุกจุดเลย สวยๆเดิมๆเลยครับคันนี้นะครับ กระจกเดิมแท้ซูซูกิแน่นอนนะครับ ชัดเจน บริเวณสันเหลี่ยมด้านข้างนี่ครับตัวรถสวยๆ ไม่มีโดน ไม่มีชนมาแน่นอนนะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนี่ฮะเป็นสีแดงนะครับ มีไฟเลี้ยว LED ในตัวด้วยเลยนะครับนี่ฮะความปลอดภัยมีมาให้ กระจกนะครับเป็นกระจกเดิมแท้ซูซูกิทั้ง 4 บานนะครับ ติดฟิล์มรอบคันกันสาดมีมาให้ 4 บานเลยนะครับ สวยๆ เมื่อเปิดนะครับคันนี้ได้เป็นกุญแจแบบ Smart Entry นะครับเป็นแบบ Smart Entry เปิดออกมาตรงนี้นะครับ ด้านข้างแผงข้างประตูนี่ครับ โอ้โห เรียกว่าสวยงามลงตัวนะครับ เป็นดีไซน์สไตล์สปอร์ตเลย เป็นพลาสติกนะครับ ตรงนี้เป็นพลาสติกตัดสลับกับผ้านี่ฮะถือว่าดีไซน์ดีมากนะครับ ลงตัวมากๆ มือเปิดแบบโครเมียม ที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงมีมาให้เหมือนเดิมเนี่ยครับซอกหน้าสวยๆ โอ้โหนี่ฮะไม่มีขันไม่มีไขใครอยากได้รถเดิมๆนะครับเนี่ยฮะรถบ้านนะครับรถบ้านเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยฮะวินเพชรยนต์ขายแต่รถสวยขายแต่รถเกรด A เท่านั้นนะครับเกรด B เกรด C เราไม่ขายเลยเนี่ยครับเอารถสวยๆไปใช้กัน บริเวณเสา B สวยๆเลยครับหูกรอนไม่มีขันไม่มีไขเลยนะฮะนี่ฮะสวยๆเลย ตัวแผ่นเพลทชัดเจนนี่นะครับไม่มีแงะแกะเกาใดๆนะครับสวยๆเดิมๆข้างไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับ skid plate ด้านล่างนะครับเป็นโครเมียมโลโก้ Swift สวยๆเลย เบาะนะครับเบาะเป็นแบบสไตล์สปอร์ตเลยนะครับเป็นเบาะผ้านี่ครับเป็นเบาะผ้าพรีเมียมฟูฟูอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยนี่ฮะสวยๆฟูๆนะครับไม่มีขาดไม่มียุบไม่มีขาดนะครับเนี่ยฮะโครงสร้างนะครับเนี่ยฮะเดิมๆเลยนะครับบริเวณคอนโซลสวยๆกริปเลยดีไซน์สวยมากนะครับ Suzuki Swift เป็นรถนะครับเป็นรถ 5 ประตูอเนกประสงค์ ภายในนะครับกว้างด้วย ภายในกว้างนั่งสบายด้วยนะครับสำหรับวัยรุ่นไปทำงานนะครับเนี่ยฮะใช้งานในเมืองนะครับคล่องตัวมากๆคล่องตัวมากๆขับขี่ดีด้วยนะครับที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยคันนี้ 23 โลลิตรต้องมีนี่แหละครับกระจกด้านหลังนะครับได้เป็นแบบไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อย ภายในสวยๆนะครับสวยๆเดิมๆห้องโดยสารกว้างๆนะครับนั่งสบายคันนี้นั่งสบายได้เป็น2หมอนเบาะผ้าพรีเมียมมีมาให้นี่ครับสวยๆ แบบนี้เลยนะครับด้านหลังนะครับแฮชแบ็ก5ประตูนะครับตรงนี้นะครับไฟท้ายแบบ two-tone แบบนี้เลยนะครับนี่ฮะสวยๆนะครับด้านหลังมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ด้วยข้างบนนะครับจะเป็นไฟเบรกดวงที่3พร้อมเป็นสปอยเลอร์ด้านหลัง built-in มาให้เลยนี่เลยฮะดีไซน์สวยมากนะครับ Swift ยอมรับนะครับว่าเป็นรถเรียกว่าเป็นรถวัยรุ่นนะครับคนรุ่นใหม่ขวัญใจคนรุ่นใหม่ขวัญใจวัยทำงานนี่เลยฮะราคาประหยัดนะครับใครอยากได้เป็นรถคันแรกน้องๆนักศึกษาจบใหม่นะครับอยากมีรถคันแรกไว้ใช้เนี่ยครับเอาไปทำงาน นี่แหละฮะคันนี้นะครับ200,000 กว่าบาทคุ้มๆนะครับผ่อน 5,000 เท่านั้นเองรายได้ 12,000 ขึ้นไปจบเลยครับซื้อคนเดียวจบเลยนะครับคันนี้รับประกันความคุ้มค่าเปิดออกมาตรงนี้เนี่ยครับฝาท้ายนะครับแฮชแบ็ก5ประตูขนข้าวขนของสะดวกสบายเนี่ยครับทำกิจกรรมที่มหาลัยต่างๆนะครับเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เห็นแล้วอยากได้ซื้อไปให้ลูกใช้คันนี้เท่านั้นครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับราคาถูกกว่าบิ๊กไบค์อีกนะฮะคันนี้นะครับเนี่ยฮะไม่ต้องตากแดดตากฝนเอาไปใช้กันครับท้ายไม่มีโดนนะครับสปอร์ตเม็ดอาร์คนะครับเรียงตัวสวยๆรีวิวแบบละเอียดเจาะลึกแบบนี้นะฮะชัดเจนนะครับรีวิวชัดเจนฝาท้ายนะครับน็อตไม่มีขันไม่มีไขเลยอันนี้เดิมๆเลยนะครับเดิมเลยฮะเดิมแท้โรงงานแน่นอนนี่นะครับสปอร์ตเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้นะครับถ้าสังเกตนะครับเนี่ยฮะ นี่ครับ ชัดเจนเลยนะครับตรงนี้สวยๆนะครับไฟเดิมไฟท้ายเดิมแน่นอนนะครับซ้ายขวาเดิมๆเลยนี่ฮะโอ้โห Swift ถือว่าห้องเก็บของนะครับให้มาดีนะครับตรงนี้เราพับขึ้นได้นะครับก็วางข้าววางของได้นะครับเราจะพับจะปรับเบาะได้ด้านหลังนะครับปรับเรียบไปก็ได้ นะครับจะขนข้าวขนของนะครับขนเป้เดินทางท่องเที่ยวได้หมดเลยนะครับที่สำคัญใช้ในเมืองยิ่งคล่องตัวเข้าไปใหญ่เลยนะครับสุดๆก็คือความประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้23กิโลลิตรต้องมี คันนี้นะครับ บริเวณคนขับนะครับเปิดออกมาตรงนี้ได้เป็นกุญแจแบบ Smart Entry นะครับเป็นกุญแจ Keyless บริเวณคนขับนะครับนี่ฮะ ชุดอำนวยความสะดวกนะครับกระจกไฟฟ้า4บานปรับออโต้ที่คนขับ1บานนะครับ central lock ล็อกกระจกมีมาให้ปรับพับไฟฟ้าได้แน่นอนมือเปิดโครเมียมนะครับที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงมีมาให้นะครับซอกหน้าสวยๆน็อตไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับแต่อย่างใดนะครับเนี่ยฮะบริเวณขอบประตูนะครับสวยๆ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับสวยๆเดิมๆ เนี่ยครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับตัวหูกรองนะครับไม่มีขันไม่มีไขนะครับสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยโอ้โห คันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับไมล์ 80,000 คันนี้ไป 80,000นะครับคุ้มค่าแน่นอนครับคันนี้นะครับใครหาอยู่รับประกันคุณภาพเลย เดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันครับ ภายในนะครับพวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction สไตล์สปอร์ตเลยนะครับ3ก้านสวยๆนะครับเป็นหนังเย็บด้ายขาวนะครับนี่ฮะสวยๆไม่มีแตกไม่มีกรอบนะครับอยู่ในสภาพสวยๆนุ่มๆนี่ฮะแอร์แบ็กคู่หน้ามีมาให้ความปลอดภัยได้เหมือนเดิมคันนี้ได้เป็น push start นะครับคันนี้ได้เป็น push start ชัดเจนนะครับเลขไมล์ 89,000 เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่ง20 กว่าโล 20 กว่าโลเท่านั้นนะครับคุ้มค่ามากๆครับคันนี้ที่สุดของความคุ้มเลย รถระดับ10 ปีแต่ว่าสภาพนี่ครับสภาพน้องๆป้ายแดงสวยมากครับนี่ฮะ ใครหาอยู่นะครับราคา 200,000 กว่าบาทไม่น่าเชื่อครับนี่ฮะสภาพนี้ สวยคุ้มค่านะครับ เอาใจวัยรุ่นวัยทำงานเลยเนี่ยครับ รถคันแรกคู่มือต่างๆนะครับ เอกสารอยู่ครบๆเลย คันนี้เอกสารครบๆเลย เดี๋ยวผมดูให้นะครับ คันนี้เป็นผู้หญิงใช้นะครับ เจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงใช้ลำดับที่2นะครับนี่ฮะชัดเจนนะครับ ตัวรถตรวจสอบได้ชัดเจน นะครับ คันนี้นะครับเนี่ยฮะความบันเทิงนะครับ ตรงนี้ได้เป็นเครื่องเล่น DVD built in มาตรฐานโรงงานมาเลยนะครับแอร์ได้เป็นแบบแอร์ ดิจิตอลนะครับ ปรับออโต้ได้ด้วยนะครับ ปรับออโต้ได้ 7 ระดับ ด้านล่างก็จะมีเป็นช่องต่อ power outlet ให้นะครับ ตรงนี้เป็นช่องต่อ power outlet แล้วก็ช่องต่อ USB ให้นะครับนี่ฮะสวยๆ คุ้มๆนะครับ เกียร์ได้เป็นแบบเกียร์ CVT นะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆ ด้านข้างเบรกมือนะครับ ก็ได้เป็นแบบก้านยกมาตรฐานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องวางแก้วน้ำดีไซน์นะครับ เปิดตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ได้ 2 ใบ นะครับ เท่ๆ เก๋ๆ แบบนี้เลย กระจกนะครับ กระจกสองหลังนะครับ ปรับลดแสงแบบมือมาตรฐานนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นกระจกส่องให้นะครับ ด้านซ้ายไม่มีนะครับ เก๋งไฟเก๋ง สวยๆนะครับนี่ฮะสว่างๆใช้งานได้ปกติ นี่คือ Suzuki Swift นะครับคันนี้รถคันแรกเอาไปใช้กันครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 นี่เลยครับผ่อน 5,000 รายได้ 12,000นะครับ ซื้อคนเดียวจบเลย เอาไปใช้กันครับ คันนี้ไม่ต้องทนขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ไม่ต้องตากแดดตากฝน น้องๆ นักศึกษาจบใหม่เนี่ยครับคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับ ใครหาอยู่ห้ามพลาดเลย เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับคันนี้ได้เป็นขุมกำลังเบนซินนะครับ 1.2 ลิตร 91 แรงม้านะครับอีโคคาร์ที่ได้รับความนิยมนะครับ ได้รับความประหยัดนะครับ คันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆ 23 โลลิตรต้องมี และเรียกได้ว่านะครับแต่งรถยังไงก็สวย แต่งยังไงก็เท่นะครับ Suzuki Swift คันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ ที่สำคัญนี่ครับ รถ 10 ปีดูสภาพนะฮะ ห้องเครื่องใหม่กริบเลยแห้งๆ สวยๆ เดิมๆ แบบนี้เลยนี่เลยฮะ นี่คือรถคุณภาพจากวินเพชรยนต์นะครับนี่ฮะให้ดูกันชัดๆ ละเอียดละเอียดเลยนะครับ mark ด้านในยังอยู่เลย นี่ครับสวยๆ เดิมๆ แบบนี้นะครับบริเวณฝากระโปรงนี่ครับน็อตเดิมๆ ไม่มีขัน ไม่มีไข ไม่มีขยับซอกในสวยๆ ไม่มีโดน ไม่มีชน แก้มข้าง ไม่มีโดน ไม่มีดึง ไฟหน้าสแตนเล่แท้นะครับโรงงานเลยนะครับ ตรงนี้เป็นคานแท้เดิมโรงงานนะครับ คานแท้เดิมโรงงานเลย เนี่ยครับรูกลมๆสปอตเม็ดอาร์คยังอยู่เลยสวยๆนะครับสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ แบตเตอรี่อยู่ในสภาพพร้อมใช้ เครื่องแห้งๆ เดิมๆ เดิมทุกจุดครับ เดิมทุกจุดนี่ครับสปอตเม็ดอาร์คอันนี้โกหกไม่ได้นะครับเนี่ยฮะเรียงตัวสวยๆแบบนี้ไม่มีโดนแน่นอน ไม่มีชนมาแน่นอนเนี่ยครับไม่มีการชนหนักมาแต่อย่างใดนี่เลยครับ มั่นใจได้นะครับ ซื้อรถกับวินเพชรยนต์นะครับเรารับประกันโครงสร้างด้วยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนมั่นใจได้นะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยฮะเลขตัวถังยังอยู่เลย ชัดเจนนะครับ ไม่มีโดนไม่มีดึงมาแน่นอน นี่คือรถคุณภาพเลยครับเนี่ยฮะใครหาอยู่นะครับสวิฟคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋งแฮชแบ็ก5ประตูสุดคุ้มค่านะครับ คันนี้ราคาประหยัดแน่นอนครับ ขอแนะนำเลยนะครับ Suzuki Swift 1.2 GLX นะครับ คันนี้ได้ปี 2013 เลขไมล์ 80,000 เท่านั้นเองเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ 20 กว่าโลเท่านั้นเอง โอ้โห ที่สุดของความคุ้มเลยครับ รถใหม่ป้ายแดง 600,000 กว่านะครับ วันนี้วินเพชรยนต์จัดให้เลยครับ กับราคาพิเศษเพียง 239,000 บาทเท่านั้นนะครับ 239,000 บาทเท่านั้น คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 เอาไปใช้กันครับ รายได้ 12,000 ขึ้นไป ซื้อคนเดียวจบเลยพ่อค้าแม่ขายพนักงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆ อาชีพอิสระอาชีพรับเหมา โทรมาคุยกันทักมาคุยกันครับ 0648267165 เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ออกรถได้ทั่วไทยไม่ต้องมาดูด้วยตัวเอง ดูคลิปนี้จบ ตัดสินใจได้เลยนะครับ สวยคุ้มค่า ราคาประหยัดแบบนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 รายได้ 12,000 โทรมาเลยครับ add ไลน์ได้ด้วยนะครับ 0648267165 เบอร์นี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับรถสวยๆคันถัดไป จะเป็นรุ่นไหนฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้วินเพชรยนต์ไปแล้วครับ สวัสดีครับ